เบื่อหน้ามันมากเลย
ตัวที่สี่ป่ะครับ
ไม่ใช่ไอ้บาวนะไอ้มูนตัวนี้มันเล่นตัว
แล้วสูตรนี้ใช้ได้ครับผม
แสดงว่าสุดเตี่ยวนี้สุดยอด
สูตรแล้วนะ
ฮะเปล่าครับ
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับหมอเองนะครับกับเกม linerangers แล้วก็อยู่ในช่วงอะไรครับพิก
ช่วงครับ
ว่าช่วงฝากไอดีไว้กับหมอนะครับ EP ที่ 5
เย้สวัสดีครับ
เฮ้แขกรับเชิญนี่ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือ
ก็คือ creator ท่านหนึ่งผมรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยที่ได้มาออก
นะ <laughs> เป็นซี creator ของผมเองนะครับผมมาเราจะมาทำอะไรกัน
เราจะมาสุ่มกาชากันนะฮะเพิ่มโอกาสตัวมูลหุ่นไลกานะ
ครับผมแล้วก็บาร์คนตัดไม้นะครับผมวันนี้เราจะมาล่าหุ่นยนต์ตัวนี้ให้ได้
ไม่เอาครับ <laughs> เจอหุ่นไลกาครับพี่
<laughs> เพื่อเป็นการเพิ่มเวลาและเสียเวลามีสูตรไหมหรือกดไปเลย
นะเอาสูตรพี่หมอครับ
สูตรที่หมอคือเราต้องสุ่มหน้านี้ครับ
โอเค
นะครับผมการหายใจกดฮึบ ไป
อันนี้พี่หมอจำได้ไหมครับว่าตอนเข้าเกมเป็นตัวอะไร
เฮ้ยเป็นมูลพอดีด้วย
เออ <laughs>
เฮ้ย 8 ดาว
เฮ้ยเกือบกรีดแล้วนะ
เฮ้ยแต่ไม่
อย่างน้อยมูลก็มานะ
แต่สีฟ้า <laughs> ดาวฟ้านี่ไม่น่าใช่อีกสักรอบครับ
เฮ้ยแต่มันมีสูตรของเขากันนะฮะของพี่ทีเคที่แบบถ้าไอมูลหุ่นและกาเก้าดาวอ่ะมันจะออก อะไรอย่างนั้นตอนหน้าเข้าเกม
อ๋อ เราก็ตรงสูตรพอดีสิ
เออ ก็ผ่านไปเกือบครึ่งทางแล้วนะครับ ก็คือยังไม่เห็นวี่แววเลยนะแบบว่าน้องจะโผล่มาหรือเปล่า
มีตอนแรกใกล้เคียงอยู่ตอนแรก ตัวที่3ครับ
อ่า โอเค
<laughs> เฮ้ยตัวนี้มันออกทุกคลิปจริงๆนะตัวเนี้ย
เบื่อหน้ามันมากเลย
ตัวที่4ป่ะครับ
ไม่ใช่ไอ้บาวนะ
เวลามักเดินเร็วครับเวลาที่มีความสุข
เหลืออีก15ตัวนะครับคุณผู้ชม
ตัวที่4ครับ
โอเค
<laughs> เริ่มไม่ดีแล้ว
แล้วหลังมันเริ่มแย่แล้วนะ
บิ๊กคุณบิ๊กมีท่าไม้ตายไหม
ลองยกเลิก7ครั้งดูครับ
7ครั้งแล้วกดตอนไหนกดตอน7หรือว่ายกเลิกครบ7ก่อน
เอาที่ถนัดครับ
โอเคผมยกเลิกครั้งที่7ปุ๊บกดเลย
อ่า
1 2 3
จริงๆผมไม่ได้อยากได้ไอ้มูนนี่เลยนะถ้ามันไม่มีไอ้นกบนหัว
4 เอาบนหัวไอ้ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
6
อยากได้เพราะนก
7
น้องน่ารักมาก
ก่อนโอเคก่อนไปครับผม
อย่างน้อยได้ไอ้มูไอ้บาวตัดไม้มาก็แบบยังเป็นตัวใหม่เนาะ
ตัวใหม่อะเนาะรถเต่าก็ไก่ลอลิงงองูอยากให้กดตัวไหน
<laughs> อ่ากอไก่
โอ้ไป ที่มาจากคำว่ากุ๊กกุ๊กเหรอ
ที่มาจากคำว่า
เกลือ
ไอมูลตัวนี้มันเล่นตัวนะแบบจริงๆผมสุ่มไป100 กว่าใบเลย <laughs> มันไม่ออกเลย
โอ้โห อ๋อนี่ก็เลยฝากไว้ที่ผมนะ
นะก็เลยไม่สุ่มแล้วโอเค ไปเอา10
<laughs>
ใบนั้นมาสุ่มดิ
เฮ้ย
สิบใบในกล่องอ่ะเราลองสลับหน้าไปสลับหน้ามา
อ่า
เอออย่างนั้นอ่ะเชฟเชฟเชฟมันเป็นการแบบ หลบแบบดิจิตอล
อ่า
แล้วก็ยกเลิกสักหนึ่งทีแล้วก็กด
ได้เลย
สูตรผมจะออกไหมคุณผู้ชมก็สามารถนำไปใช้ได้นะฮะ
สู่ช่องนี้เยอะฮะ
ถ้าไม่ออกก็โทษได้พี่หมอนะ
อ่ะยกเลิกหนึ่งครั้งฮะไป
คือ ลุยไปเลยละกันจะเป็นตัวอะไรเอ่ย
สี่ทุ่มพอดีเป๊ะฮะเวลาดี เวลาเหมาะ
อ่า เวลากีโอเค
<laughs>
ตัวเบลเลอร์เลย
โอ้โห เฮ้ยแต่มันแปดดาวอะ
แต่อย่างน้อยมันก็เป็น8 ดาวนะครับไม่เหมือนไอ้7 ดาว3ตัวที่ผ่านมา
แต่แล้วสูตรนี้ใช้ได้ครับผม
แสดงว่าสูตรเตี๋ยวนี้สุดยอด
สูตรอะไรนะ
นะเปล่าครับ
เราไม่เคยดูแบบอนิเมะเหรอมันจะแบบปุ้มสุดท้ายเขาเรียกว่าปิด
นะถ้าเท่าที่ผมดูรายการนี้ของคุณมาประมาณ100 กว่า EP เราก็มีบุคคลลึกลับโผล่มากลางคลิปเลยนะครับ
ครับผมกับบอสจระเข้นะ
ครับบอสจระเข้งับไข่ครับตัวนี้
ยังดียังดี
อืม <laughs> งับ
เก่า
แม่
นิ้วงับนิ้ว
ในการเปิดงานนะ
คุณหมอเปิดผลประกอบการให้ดูหน่อยครับ
อ๋อ เออเราต้องโชว์ผลงาน
สรุปผล
นี่ ผลงานที่ผมสร้างมา
โอ้โหมันเป็นผลประกอบการที่ผู้ประกอบการไม่น่าพึงพอใจเป็นอย่างยิ่ง
มีแต่ตัว
นี่ signature ผมเลยตัวนี้
<laughs> เลือดร้อนเหมือนคุณบิ๊กกุ๊กกูเลยอะ
เลิกร้อน
เลือดร้อนจริง
<laughs> ก่อนไปผมขอสามคำ
ฮะ เกม บาวเลือดร้อนครับ
<laughs>
สามคำตึงๆพี่หมอฝากสามคำครับ
เจ็ดดาวตึงครับ
อ๋อ
<laughs>
งั้นปิดเลยไหม
ฮะ
อ่ะปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวผมเงียบก่อน
จะ ปิดอะไรผมจะเปิดหน้าคุณเนี่ย
เอ้ยโอเคครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> บ๊ายบาย
บายบุยบายบุย
ผมขอฝากสำหรับคนที่จะมาฝากไอดีไว้กับหมอ EP หน้านะครับว่า สุ่มเองเถอะ อย่ามาฝากความ <laughs> มึงสุ่มเองเถอะโอเค
<laughs>